สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคัทลีศรีพรรณโชว์ค่ะ
รู้ดีทุกเรื่อง
คุยเฟื่องทุกอย่าง
เพียงแค่บอกเราคัทลีศรีพันโชว์
คัทลีศรีพรรณโชว์
กำลังแซบต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมาเจอกันเนี่ยนะคะบ่ายสองเป้งถึงบ่ายสองครึ่งเรามาถึงหน้าจอเลยทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะจ๊ะ
จ้ะ จันทร์และอังคารจะเห็นหน้าเราสองคนแน่นอนนะคะแล้วก็ติดต่อทางเราได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แคทลีศรีพรรณโชว์นะคะ อย่าลืมไปกดไลค์กัน หรือจะติดต่อเราทางอีเมลก็ได้นะคะ kathaleesripan ดอท โชว์ แอท จีเมล ดอท คอม
ใช่คำถามวันนี้เนี่ยนะคะเป็นคำถามที่ต่อเนื่องจากเมื่อวาน
ใช่
เมื่อวานเพิ่งออกเดทกันเป็นเอ๊ะจะว่าเป็นแฟนกันก็เป็นระยะเริ่ม
อ่ะเป็นครั้งแรกในการออกเดทอืม
อืมแต่เมื่อวันหนึ่งวันใดได้ตกล่องปล่องชิ้น เอ่อผ่านพิธีมาเข้าพิธีวิวามาอยู่กันเป็นครอบครัวก็เป็นฉันสามีภรรยา
และวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของสามีภรรยาว่าสามี เออเขาเรียกว่าอะไรนะจะใช้คำว่าเบื่อหรือว่าเบื่อเลยก็ได้อะเนาะ
เบื่อเบื่อเลย
เบื่อเลยสามีเบื่อภรรยาในเรื่องไหนบ้าง
และ
และภรรยาเบื่อสามีในเรื่องไหนบ้าง
อันคนเราหญิงชายทั้งหลายแหละ
ทั้งหลายแหละไม่ไหวเข้าเพลงอีกแล
เพลง้นี้เลยไม่ได้ร้องสนานแล้วเพลงอ่ะ
ว อืมเริ่มเลยไหมแต่ว่าที่พูดเนี่ยให้เพื่อที่จะให้เราปรับตัวนะไม่ใช่ว่าแบบพอเบื่อเบื่อเบื่อปุ๊บเลิกโน
โอ้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาคือมามาติงมาคือเหมือนกับว่ามาเตือนทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงเลยให้รู้ว่าเวลาเขาเบื่อนะเขาจะเบื่อเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นถ้ามันตรงกับเราเราจะได้ปรับเปลี่ยนตัวเอง
เออ แล้วก็จะได้ใช้ชีวิตสามีภรรยาอย่างมีความสุข happy
ใช่ อืม
เริ่มที่ใครเริ่มที่เรื่องอะไรก่อนดีคะ
เรื่องสามีเบื่อภรรยาก่อนเลยดีกว่าแทงใจผู้หญิงเลย
อ่ะให้โดนไปเลย
จ้ะ
จ้ะ สามีเบื่อภรรยาเรื่องอะไรบ้าง
สามีเบื่อภรรยาเนี่ยนะคะสามีจะเบื่อเรื่องอะไรของเราเราก็ต้องรู้ตัวเองเรื่องแรกคือเอาพูดพร้อมกันแบบไม่ต้องนัดหนึ่งสองสามขี้บ่น
จู เออจูจี้ขี้บ่น
นะจูจี้ขี้บ่นเป็นเรื่องเดียวกัน
ใช่ เราก็รู้ตัวนะ
เราก็รู้แต่ว่าอ่ะเราก็มีแต่ว่าอีกแล้วเห็นไหม
<laughs>
เดี๋ยวจะหาว่าเราเข้าข้างตัวเองเราอ่านข้อมูลเลยดีกว่า
จ้ะ
ผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยนะคะมักจะไม่พ้นข้อหาเรื่องขี้บ่น แม้ฝ่ายภรรยาจะพยายามบอกว่าเป็นแค่การชี้แจงอันนี้เราก็ แม้คืออยากอยากจะบอกอยากจะชี้แจงแนะนำไม่อยากให้ออกนอกลู่นอกทางแต่บางทีคำชี้แจงของเรามันก็ทำให้เขาเบื่อเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราชี้แจงไปกี่ครั้งเกินสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งมันบ่นเยอะเกินไปเขาก็จะเบื่อหน่าย
อืม เขาไปตีความหมายเป็นขี้บ่นไปซะ
ใช่เพราะฉะนั้นลดลดลงบ้างบางอย่างเนี่ยมันคือไม่ต้องพูดทุกอย่างที่คิดที่เห็นที่ขวางหูขวางตาบางทีเก็บไว้บ้าง
เอาเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญจำเป็นจำเป็น
เก็บไว้แล้วพูดทีเดียวมันแซ่บกว่ามันจะดูขลังกว่า
นานๆพูดทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
กับพ่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้นี่เก็บตรงนี้หน่อยเอาพี่เอาอีกแล้วแล้วกลับดึกอีกแล้วอันนี้นี่ไปไปเรื่อยๆมันมันดูไม่ศักดิ์สิทธิ์
ไม่ศักดิ์สิทธิ์
ใครจะมา
พูดพร้อมกัน
ผู้บริหารจะมา
<laughs> จริงเหรอ
พูดพร้อมกันเลย
เออพูดพร้อมกันเลยแต่จริงนะพอพูดบ่อยๆเออ
อันนี้ยอมรับอันนี้ยอมรับ
เนาะ
แต่ว่าถามว่าปรับได้ไหม กำลังปรับ
แต่ถามว่าที่ขี้บ่นเนี่ยคือบ่นไปเพื่ออะไรก็เพื่อสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตคู่และตัวคุณเอง
แต่ถามว่าบ่นไปแล้วคุณผู้ชายเคยปรับปรุงในสิ่งที่บ่นไหมน้อยมาก ไม่งั้นจะบ่นจำไหมอะสมมติดีขึ้นอะ
ก็จริง
เออ
ใช่ถ้าเกิดเราโอ้โหถ้าบ่นแล้วก็เข้าหัวนะคะรับรองไม่เกิดขึ้นอีก
เช่นคุณผู้ชายทานก๋วยเตี๋ยวแห้งที่ไม่มีน้ำ
อ่า
เอาไปวางที่ซิงค์ช่วยเอาน้ำชอกๆๆๆหรือว่าเทน้ำยาล้างจานนิดนึงเพื่อที่เวลาคุณแม่บ้านมาล้างเนี่ยจะได้ล้างง่าย
จะได้ ค่ะ
พี่ช่วยหน่อยเอานะครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองก็แห้งกรังต้นหอมผักชีอยู่ในข้างชามเดียวกันเคยไหม
พร้อมกับถั่วพร้อมกับถั่วแล้วก็พริกป่นล้อมรอบ
และกรังแล้วมาล้างอีกทีมันยากไง
มันต้องเอาน้ำร้อนลวกแบบฟรึบหนึ่งรอบอ่ะ
หรือกาแฟที่ทานก็เอาน้ำจกๆๆหน่อยไม่ใช่พอมาเห็นอีกทีอยู่กับมดมดเต็มแก้วมดเต็มถ้วย คือ
ซึ่งเหมือนกันมากใช่เลยอ้น
เห็นป่ะ คือทานเสร็จเขาก็คือวางอ่ะวางก็คือวาง
เออแล้วเขาเขาย้อนเราว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าอ้าวแหม่มก็นี่วางให้ก็ดีแล้วนะมันก็เป็นหน้าที่ไหมล่ะก็ต้องให้แก้วเป็นคนล้างสิ
จะเอาอะไรวางในซิงก์กับวางหน้าทีวีอ่าเขาบอกว่าเขาดีแล้ว
ถูกต่ออ่ะจริง
นี่แค่เรื่องเดียวนะคะจูจี้ขี้บ่นมีอีกค่ะ
ค่ะ
ใครที่ชอบโทรจิกของให้ลดระดับลงบ้างแต่อันนี้เราไม่เป็น
โอ้ เราสองคนไม่เป็น
ไม่โทรเลยเพราะว่ากลัวว่าโทรแล้วจะกลับเร็ว
<laughs> เพราะเรากำลังช้อปปิ้งอยู่พารากอน
เออหรือบางทีเรานวดอยู่กลัวว่าเออโทรอันนี้เอาอันนี้ยืนยันเราสองคนไม่โทรจิกสามีแต่ในทางกลับกัน
ถูกต้อง สามีโทรหาเราสมมติเช้าตื่นเช้ามาทำงาน
อืม ปั๊บกำลังแต่งหน้าอยู่อ่ะ
กำลังนะอยู่โทรมาแล้วสามหน
บอกว่าเมื่อไหร่จะเสร็จเดี๋ยวยังไม่ทันได้เริ่มอย่าว่าแต่จะเสร็จ
ภายในเที่ยงรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยเจ็ดหน
เจ็ดหน
ยังไม่นับถึงเย็นนะอันนี้เจ็ดหนไปแล้วเที่ยง
อืม สั่นคลอนมากในการที่เราจะหนีไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งเนี่ยนะคะ
คนนี้เขาจะไปทำฟันเสร็จสามโมงมีทำฟันห้าโมง
ก็ โทรแล้ว
ให้กลับไปหาก่อน
เข็มยาวชี้เลขอะไรอืมคือถ่ายเสร็จสามโมงทำฟันห้าโมงเพราะฉะนั้นจากสามโมงไปถึงห้าโมงเราควรไปที่โรงพยาบาลรามาเลยไหมคะ
<laughs> เพราะว่าบวกลบคูณหารใช่เวลาจะลดติด
จากทาวน์อินทาวน์ จะต้องให้จากทาวน์อินทาวน์แวะไปบ้านก่อน
ย้อนกลับไปก่อน
ไปเห็นหน้ากันก่อนแล้วก็
แล้วมาด้วยไหมไปด้วยเป็นเพื่อนไหม
รามาเหรอไม่ไปให้เธอออกไปเดี่ยวอีก
เออ อ้าวตาย
เพราะฉะนั้นจะกลับทำไมก็รามาเลยไงแต่ดีอันนี้ดีพวกเราสองคน happy เพราะสามีรักไง
ถือว่าโชคดี
อันนี้จะพูดถึงเรื่องที่ว่าผู้หญิงเนี่ยชอบโทรจิกผู้ชาย
อย่าทำ
เอออย่างเช่นแบบเขากลับบ้านผิดเวลาโดยไม่บอกไม่กล่าวคุณภรรยาอาจจะหัวใจเต้นแรงแล้วเลยก็ต้องโทรจิกแล้วไอ้คำที่แบบอยู่ไหนกลับกี่โมงอยู่กับใครพอได้ไหม
อืม เออแต่เขาเป็นนะผู้ชายก็จะเป็นแล้วเขาจะบอกว่าแล้วทำไมน้ำเสียงต้องดุ
เออ
คือคิดว่าจะไปทำอะไรเหรอ
แต่ก็อีกจะให้เราแบบอยู่ไหนอะคะเราก็เสแสร้งอีกอะมันไม่ได้ป่ะไหนกลับกี่โมงตีสามเหรอโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดประตูให้นะแล้วนี่โอเคยังตึงๆหรือว่าจะจะล้มแล้วหรือว่ายังไง
เออมันก็ไม่ เออ
<laughs> ก็เดี๋ยวจะหาว่าเราเสแสร้งอีก
ก็จริงก็จริงเออ
แต่เอาแบบพอดีไม่ต้องถึงขนาดเสียงจิกเสียงกดทนจิกว่าแบบอยู่ไหนอะ
อืม
ทำอะไรแล้วจะกลับกี่โมง ลองไม่โทรจิกแล้วเดี๋ยวเขาจะโทรมาเองจริงๆลองไม่โทรเงียบๆอ่ะเฮ้ยอะไรของมันวะคิดคิดอะไรวะเนี่ยทำไมไม่โทรเลยอะไรเงี้ย
เออใช่เลย เนาะ เฮ้ยเฮ้ยกลับดีกว่ากลับดีกว่าถ้าทางไม่ดีละ
เออใช่
อืม
นะจ๊ะต่อไปจับผิดขี้ระแวงหน่อยเป็นผู้หญิงผู้หญิง
เออเขาจะ
เผื่อใครอ่ะ จับผิดขี้ระแวงนอยเป็นผู้หญิงผู้หญิง อยู่กับใครอ่ะ
เออเขาจะอึดอัด
ไหนลอง ไหนเสียงใครข้างๆอ่ะขอพูดด้วยดิ
<gasps> ไม่เอาไม่เอาอย่าไปขอพูดกับเพื่อนเขาหรืออะไรอย่างนั้นนะโนนะคะจริงๆไม่ดีเลย
อืม อยู่กับแม่พาแม่ไปกินข้าวขอคุยกับแม่หน่อยอ้าวไม่ต้องคุยกับแม่เขามา
โอ้ยตายแล้ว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 ไม่เอา
ไม่เอาอย่าอย่าอย่าละลานอย่าละลานอย่าเยอะ
อืมอืมอันนี้จริงอันนี้เห็นด้วยจับผิดขี้ระแวงเนี่ยเพราะว่าสามีเคยพูด
ใช่ไหมคะ
สามีเคยบอกว่าเฮ้ยแหม่มคืออยู่กันเนี่ยมันก็ต้องไว้ใจซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาตั้งแง่หรือไม่ต้องมานั่งแบบ
ใช่
ก็อยู่ไหนอยู่โปโลเล่นกีฬา
อืม อ้าวทำไมเงียบอ่ะโปโลไม่เงียบทำไมไม่เสียงแบบโปโลโปโลอย่างเงี้ย ฮะ
<laughs> คือ สำคัญอยู่ที่ตัวเรานะ
ใช่ไหมจ๊ะ
เราต้องทำตัวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะไว้ใจเขา
ไว้ใจให้เกียรติ
แล้วให้เกียรติ
อืม
อืม
แล้วอย่างเราเนี่ยนะคะอย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ นะจ๊ะ เออแต่ว่าหากภรรยาของใครเนี่ยมีอาการนอยกับเรื่องเล็กๆน้อยๆหงุดหงิดโวยวายก็อย่าเพิ่งเอือมระอาค่อยๆพูดจากันดีๆรับรองว่าผู้หญิงเนี่ยเขาแพ้ลูกอ้อนของคุณสามีอ้อนหน่อยว่าอย่างนี้แต่คือพอเขาอ้อนแล้วก็ไม่ต้องยีอ่ะอย่ายีเยอะ
อืม ก็ เออไม่ใช่อ้อนแล้วก็คือเหมือนกับว่าเขามาง้อแล้ว
อืม
ยังจะแบบงอนตุ๊บปองตุ๊บปองต่อเขาไม่ง้อแล้วนะจ๊ะเขาออกจากบ้านไปเลยนะ
เออก็เมื่อคืนน่ะบอกว่าจะกลับสี่ทุ่มอ่ะทำไมกลับสี่ทุ่มเจ็ดนาทีอ่ะเฮ้ยทำไมอ่ะมันเป็นเรื่องแค่เจ็ดนาทีไม่ต้องคือเขายังไม่ได้ฆ่าใครแล้วก็เขาไม่ได้มาเหยียบอกเรา
โอ้โอ้ แล้วสมมติเขาก็เขาจะบอกโธก็แค่นั้นเองเพราะว่าพอ้ดีเอ่อบิ๊กมันจะกลับอเมริกาแล้วก็เลยแบบต่อนิดหน่อยสมมติสมมติสมมติอะไรเงี้ยเนาะก็นิดเดียวนะมันก็ไม่ได้บ่อยๆหรอกต้องจบแล้วนะ
โอ บิ๊กเรียนอเมริกา เออไม่ใช่แบบ
ไม่ใช่แบบ
ก็ก็ทำไมไม่ให้บิ๊กมากินต่อที่บ้านอ่ะก็เรายาวไปเรื่อยๆแก้ตัวจนตีสองตีสามอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ยีเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่จริง
ไม่เราไม่เราไม่ชอบเลยด้วยเนาะสมมติเราเป็นผู้เราเป็นผู้หญิงเองเรายังไม่ชอบเป็นผู้หญิงเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ดี
อืม <laughs> อ้าวร้องไห้ทำไม ก็เมื่อคืนน่ะพี่บอกพี่จะโทรมาสามครั้งอ่ะพี่โทรมาครั้งเดียวเองอ่ะอย่างเงี้ยแบบ
พี่จะออกจากบ้านแล้วพี่จะไม่กลับไปอีกเลยนะเนี่ยจะบอกให้
อย่าว่าแต่ผู้ชายเลยเราเป็นเพื่อนเองเราเห็นมันทำเลยยังรำคาญเลยอ่ะ อยากจะดีลีทเบอร์แม่ฉันไม่น่าเรียนร่วมสถาบันเดียวกับแกมาเลยใช่ป่ะเคยมีเพื่อนอย่างนี้มั้ย
<laughs> เป็นแล้ว
รำคาญมาก
สามีนะก็พูดเหมือนกันบอกว่าคือเขาก็จะเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าแล้วนึกออกไหมว่าผู้ชายเนี่ยเวลาเห็นผู้หญิงร้องไห้ปั๊บ
อืม
ไม่รู้จะต่อตรงไหนแล้วนะ
นี่ไง
คือจะคุยกันให้เคลียร์ ก็คุยไม่ได้เพราะว่าคุณก็ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งละมันจะเคลียร์กันไม่จบตรงนั้นแต่ถ้าจะไม่คุยคุณก็หาว่าไม่ไม่ไม่จบเรื่องนี้ให้เรียบร้อย
ใช่ เออ
คือมันอีหลักอีเหลือคือทั้งขึ้นทั้งล่องเขาก็บอกว่าแล้วยังไงอ่ะเห็นผู้หญิงร้องไห้แล้วจะให้พูดอะไรต่อ
นั่น
แต่ว่าจะให้ง้อหรือจะให้ยอมรับผิดไม่ได้ทำผิด
ไม่ได้ทำผิดเออ
เขาก็งงเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าน้ำตาเราเก็บไว้
แล้วเคยมีเพื่อนอย่างนี้มาคือแบบอยากจะโทรคืออยากจะโทรวันละเยอะๆอ่ะแต่ไม่รู้เอ๊ะโทรไอ้เรื่องนั้นก็พูดแล้วไอ้เรื่องนี้ก็พูดแล้วพูดแล้วแต่งเรื่องจ้า
อืม ว้าย
เออโทรไปแบบเออพี่ล้อมันเหยียบขี้หมาเนี่ยทำไงอ่ะเอาก็ไปล้างสิไม่ก็จะปรึกษาว่าล้างมันต้องล้างยังไงแบบเออมันชีวิตนี้ไม่เคยมีขี้หมาอยู่ในล้ออะอะไรแบบชวนคุยแบบเรื่องโอ๊
อันเนี้ยเป็นความ แหมกำลังจะพูด
ไม่เคยทำนะแต่เคยเห็นเพื่อนทำก็เลยแบบ อยากจะโทรไปหาผู้ชายเลยพี่ไม่ต้องเอาไหมเพื่อนหนูคนนี้
เออใช
หนูว่าไม่โอ
่ อันเนี้ยอยากจะบอกว่าเป็นความโชคร้ายของผู้ชายที่เจอผู้หญิงแบบนี้นะ
เออ ใช่แบบซ้ำแซะอ่ะเออจะใช้คำนี้ซ้ำแซะเยอะเยอะไปไป มาถึงอีกข้อหนึ่งโอ้อันนี้จะลม
เออแต่ละ
จะเป็นลมอยู่แล้ว
ทำไม
อ้วนไม่ดูแลตัวเอง แต่อันนี้สำหรับคนที่ไม่ตั้งใจจะไม่ดูแลตัวเองจริงๆนะแต่ถ้าดูแลแล้วแต่โครงเรามันอย่างนั้นหรือว่าวันหนึ่งวันใดอาหารมันเริ่มไม่ย่อยแล้วก็แบบแต่เราก็ต้องอ้วนแบบมีสุขภาพที่ดีอันนี้เข้าใจ
อืม อ้วนแบบดูดีหรือโง่เฮงดีโอเค
เออไม่ใช่เพลตะเข็บแตกไปวันๆอ้าเรื่อยๆอ้าแบบพัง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 ไปเรื่อยๆไม่ใช่
แล้ว หรือที่เขาใช้ศัพท์ง่ายๆว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่ได้คือคน
อ่าไม่ได้
คนอ้วนแต่คนอ้วนเปล่งปลั่งมีนะมีเพื่อนสนิทคนหนึ่ง
เออ
คือเขาเป็นคนอ้วนและสมัยเด็กๆเนี่ยเป็นแบบหุ่นเล็กๆร่างเล็กๆสวยเลยนะแต่ณขณะนี้เขาอ้วนแต่อ้วนแล้วดูดีคือคือนางก็แต่งตัวแต่งหน้านางก็แบบคือ
จ้ะ ก็ดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเองลดไม่ได้แล้ว
อืม
อืม
ไม่ใช่ว่าอ้วนแล้วก็เนี่ยผมมันอีกแล้วก็แบบเออ
พุงโยเป็นสองชั้นสามชั้น
ไม่ดู สี่ชั้นห้าถึงคางอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เดี๋ยวเขาหาไม่เจอว่าอะไรอยู่ตรงไหนใช่ไหมล่ะก็อย่าขนาดนั้นต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ
เออนะคะ
และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญเลยไม่ให้เกียรติกันเนี่ยพี่รู้ไหมว่ากางเกงตัวนี้ไอ้เดฟมันจะไม่ได้ใส่เลยนะถ้าไม่ใช่หนูอ่ะ
ไม่ต้องคุยโบจริงๆเลยใช่
อ่ะนาฬิกามันจะได้ใส่ไหมถ้าสมมติไม่ได้คบหนูว่าพี่คิดดูเอาแล้วกันพูดในในแล้วเดฟ
กับหมู่เพื่อนเขา
เดฟเอาหน้าไว้ที่ไหน
เดฟเลิกอ่ะ
เดฟต้องเลิกไง
ถ้าพี่เป็นเดฟพี่เลิก
ให้เกียรติกับเดฟบ้างถึงแม้ว่าโอเคล่ะเราซื้อนาฬิกาให้เดฟเดฟเราซื้อ skinny เอ่อกางเกงขาเดฟให้เดฟ
ก็ไม่ต้องไปคุยโวว่าเป็นเราซื้อ
ไม่ต้องให้เกียรติเขาบ้าง
ถ้าเขาอยากจะโชว์เดี๋ยวเขาจะบอกเพื่อนๆเขาเองว่าเอ้ยแม้อันนี้ภรรยาซื้อให้เขาจะภูมิใจของเขาเองแต่ไม่ใช่เราไปข่มอย่าข่มอย่าข่มผู้ชายไม่ได้โดยเฉพาะต่อหน้าเพื่อนๆเขาและเรา
เออเขาจะภูมิใจ เออ อืม แม้แต่ก่อนน่ะหน้ากลางเป็นลานมันเลยถ้าไม่ได้หนูอ่ะมันจะได้ฉีดโบท็อกซ์ไหมพี่ชีวิตเนี้ย
อ๋ออย่าทำนะ
อย่าอย่าอย่าก็แล้ว แล้วอายสองเด้งด้วยนะเพื่อนรู้ว่าฉีดโบท็อกซ์
อืม แล้วเพื่อนก็รู้ด้วยว่าตายแล้วผู้หญิงผู้หญิงเป็นคนจัดการให้หมดอืมสองเด้ง
ตาย เออ
นั่นแหละค่ะฝากไว้จริงๆเพื่อที่ว่าจะได้ใช้ชีวิตสามีภรรยาอย่างมีความสุขต่อไป อันนี้ในส่วนของผู้ชายเบื่อผู้หญิง
โอ้แต่โชคดีนะเราสองคนเนี่ยที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ยเราแค่ข้อแรกนะแค่จู้จี้ขี้บ่นนิดๆบางๆบางๆเองอย่างอื่นเราโอเค
เขาบอกหรือเปล่าเราว่าเราจู้จี้ขี้บ่นบางๆอ่ะเขาอาจจะไม่ได้บอกว่าบางๆไงเขาอาจจะบอกว่าหนักหนามาก
เราก็ไม่ต้องฟัง
เออแต่ข้ออื่นเราไม่เป็นนะ
ใช่ไหมล่ะ
ไม่เป็นแล้วเรารักสามีเราให้เกียรติ
เสมอ ต่อไป
คราวนี้มาฟังถึงด้านผู้หญิงบ้างเดี๋ยวจะหาว่าเออฟังความข้างเดียว
ค่ะ
ผู้หญิงเบื่ออะไรในตัวผู้ชายหรือตัวสามี คราวนี้มาฟังถึงด้านผู้หญิงบ้างเดี๋ยวจะหาว่าเออฟังความข้างเดียว
ไป ค่ะ
ผู้หญิงเบื่ออะไรในตัวผู้ชายหรือตัวสามี
อันนี้ต้องฟัง
ไม่ใช่ว่าไม่มีนะไม่ใช่ว่าคุณจะยึดมั่นถือมั่นในตัวคุณเองคุณก็ต้องฟังฝ่ายหญิงบ้าง
อืม จ้ะ
ข้อที่หนึ่ง ติดเพื่อนมากเกินไป
อันนี้มี
เยอะ
เพื่อนเนี่ยจันทร์ถึงเสาร์อาทิตย์เนี่ยให้เราสามชั่วโมงเพื่อนก็ก็เช้าถึงเที่ยงอีก
ถูกต้อง
อืม
อันนี้เยอะไปแล้วโดยเฉพาะถ้าเกิดสมมติครอบครัวไหนที่มีลูกแล้วเนี่ย
จ้ะโอ้โห
จะมาใช้อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะคุณก็ต้องแบ่งเวลาให้ลูกเพราะไม่งั้นเนี่ยภรรยาเขาก็จะแบบเขาก็จะเสียศูนย์น่ะ
แล้วเดี๋ยวลูกก็จำหน้าพ่อไม่ได้นะถ้าไม่ค่อยอยู่กับลูกอ่ะเอื
อ ม
อไม่ใช่ว่าแบ่งเวลาให้เพื่อนเยอะ
ใช่เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณสามีเนี่ยเป็นคนสังคมจัดไม่เคยไม่เคยจะมีเวลาให้เนี่ยนะคะเป็นใครก็งอนเป็นธรรมดาคุณสามีต้องเข้าใจผู้หญิงตรงนี้ด้วยเพราะภาระมากมายในบ้านจะให้รับผิดชอบคนเดียวมันก็จะดูหนักไป
อืม
ซึ่งปัญหาข้อนี้แก้ไม่ยากหากแต่ต้องพูดคุยกันแบบดีๆนะคะแล้วคุณสามีเองก็ควรจะปรับลดให้อยู่ในระดับดีเหมาะสมแค่นี้ก็น่าจะลงตัว
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ให้ไปเลยนะเราก็ต้องให้เขาไป
ใช่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณสามีก็ต้อง
ก็ต้องจัดจัดสรรด้วย
แบ่งเวลาให้ถูก อืมเขามีอย่างนี้ด้วยนะมีแอบเสริมให้ว่าอย่างเพื่อนเนี่ยมีลูกแล้วเพื่อนก็บอกว่าสามีก็จะบ่นว่าโอ๊ยทำงานหนักแล้วทำงานหนักแล้วก็ต้องไปปาร์ตี้ต้องไปกินเหล้าคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ภรรยาก็เลยซัดกลับว่าแล้วที่อยู่เลี้ยงลูกสามคนที่บ้านเนี่ย ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องสนุกนะ
อืม
เลี้ยงลูกก็เครียดเหมือนกันก็เหมือนทำงานอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าคุณคิดว่าคุณหาเงินเข้าบ้านอย่างเดียวแล้วก็ภรรยามีหน้าที่อยู่บ้านชิลนี่เธออยู่บ้านเธอสบาย
ใช่ อืม
เลี้ยงลูกนี่ก็คือเป็นงานนะคะ
โอ้โหอยู่กับเด็กนี่เหนื่อยมากขนาดแค่เล่นกับหลานนะพอเบื่อเรายังคืนได้แต่นี่ลูกอ่ะ
อืม ใช่
แล้วยิ่งถ้าเป็นวัยที่เป็นแบบทำไมมียังทำไมมันอย่างเงี้ยอ้าวแม่แล้วทำไมมันอย่างงี้ล่ะอ้าวแล้วแล้วทำไมต้องเดินนะทำไมคนเราต้องเดินนะแล้วทำไมพอเดินต้องใส่รองเท้าอ่ะ
เออ
แล้วไม่ใส่รองเท้าแล้วมันมันทำไมมันต้องหายเจ็บอ่ะ
เออเออ
แล้วทำไมต้องก้าวขาขึ้นบนรถอ่ะแม่เราแบบโว้ย
<laughs>
แล้วอยู่กันเองดิวกันแม่ลูกอย่างเงี้ย <laughs> ปวดหัว
อันนี้วัยหนึ่งนะแล้วมาถึงอีกวัยหนึ่ง
ยังไงคะ
สมมุติ
อืม
ทำไมยังไม่พอไอ้ทำไมยังหาคำตอบให้ได้ไม่หมดเลยซึ่งเป็นเรื่องชีวิตประจำวันปกติอยู่แล้วตอนนี้มาสมมุติแม่แม่สมมุติเกิดโลกนี้เนี่ยนะเกิดสมมุติมันภูเขาไฟมันระเบิดแล้วแม็กเอาน้ำแม็กเอาน้ำเท่าโลกนี้เลยมาใส่ภูเขาไฟเนี่ยแม่แม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
จ้ะ อืม โอ้สมมติ โอ้แม่แม่อยากไปนวดมา
ตอนแรกก็ตอบสนุกตอบนะก็บอกอ๋อถ้าเกิดน้ำเท่าโลกเลยเนี่ยโลกมันใหญ่ที่สุดอยู่แล้วถ้าน้ำเท่าโลกเนี่ยภูเขาไฟก็ต้องดับลูกแล้วก็ลาวาก็ต้องแข็งแล้วล่ะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าน้ำเท่าแก้วน้ำล่ะแล้วก็ภูเขาไฟมันภูเขาไฟมันระเบิดแล้วมันก็ร้อนเหมือนพระอาทิตย์
ต่ออีก อืม โอ
อ๋อแม็กอย่าสมมุติอะไรเยอะได้ไหมเหนื่อย
้ โอ้แล้วถ้าเราตอบแบบเราตอบแบบกวนเขาได้ไหมอะอ๋อถ้าน้ำเท่าแก้วน้ำมันก็ดับภูเขาไฟได้ลูกถ้าอย่างเงี้ยนางจะงงไหม
นางจะงงนางจะงงเพราะนางกำลังเป็นวัยเรียนรู้
อ๋อ
นางอาจจะกลายเป็นว่าเข้าใจว่าอ๋อโอเคน้ำแก้วเดียวดับภูเขาไฟได้ด้วยไงไม่ได้ก็ต้องพูดหลักความเป็นจริง
เราก็เปิดนี่เลยตำราครูลิลลี่เลย ต้นไม้เป็นไม้อะไรลำไยก็เป็นไม้อย่างนั้น
ซ้ำ
ต้นไม้เป็นไม้มาลายลำไยก็เป็นไม้อย่างนั้น
แต่ครูลิลลี่นี่นะจริงๆน่ารักมากซึ่งคิดว่าลำไยเนี่ยเป็นไม้ม้วนมาตลอด
เออ คิดเมื่อวานเพิ่งรู้ว่าไม้มาลายเอางี้
ที่ไปออกรายการอตกถูกไหม
คุณครูลิลลี่เพิ่งรู้ว่าเพิ่งมาบอกว่าลำไยเป็นไม้มาลาย
ไม่แต่วิธีการสอนของครูลิลลี่น่ารักไหมล่ะเออตอนนี้ก็กลายเป็นจำแม่เลยว่าลำไย
จำจนวันตายเลยอ่ะ
จำจนวันตายถูก
มีวิธีสอนลูกอย่างนี้ต่อไป
อืม นั่นแหละ เราไปเรื่องลูกได้ยังไงไม่รู้ขอประทานโทษ
เอองงไปหมดแล้วเนี่ย กลับเข้ามากลับเข้ามา
ข้อที่หนึ่งที่ผู้ผู้หญิงเบื่อผู้ชายนะคะเบื่อสามีก็คือติดเพื่อนข้อที่สองเจ้าชู้จอมกะล่อน
โอ้นิสัยไม่ชอบเลย
แต่จริงหรือเปล่าไม่รู้ที่เขาบอกว่าโอเคผู้ชายทุกคนนะเจ้าชู้เหมือนกันหมดแต่เราก็อ่ะอันนี้เราก็วัดไม่ได้
แล้วมันมีไหมที่ผู้หญิงบอกว่าชอบผู้ชายที่ติดเจ้าชู้นิดๆเราไม่เห็นจะชอบเลยอ่ะ
พี่เคยได้ยินนะว่าชอบชอบเพราะว่าดูท้าทายดูสนุกสนานดูอะไรเราไม่ชอบนะ
อืม ขี้ขโมยซะยังจะดีกว่าเจ้าชู้นะขี้ขโมยแก้ให้ไม่ขโมยได้คืออย่าหยิบอย่าฉวยของคนอื่นแต่เจ้าชู้มันไม่รู้จะแก้ยังไงอ่ะ
อืม มันยากมันยากข้อนี้ถือเป็นอีกปัญหาใหญ่นะคะและอาจจะนำไปสู่การหย่าร้างได้มากที่สุดหากคุณภรรยาจับได้ว่าสามีไปมีกิ๊กที่ทำงานหรือมีสาวๆมาติดพันผู้หญิงส่วนใหญ่คงทำใจได้ยากแต่ถ้าคนรักเนี่ยครั้งแรกๆอาจจะพอให้อภัยแต่ถ้าบ่อยๆครั้งเนี่ยคุณสามียังเป็นคาสโนว่าไม่หยุดสิ้นเนี่ยนะคะก็
เออ จ้ะ อืม อืม จริง
อาจจะต้องปล่อยแล้วก็เจ็บตอนนี้ซะยังจะดีกว่าต้องเจ็บไปตลอดชีวิต
เจ็บแต่จบ
เจ็บแต่จบ
แต่บางทีมันก็มีเหมือนกันนะคะอย่างสมมติว่าภรรยาเนี่ยจับได้ว่าสามีมีกิ๊ก ก็อยากจะไปตบที่กิ๊กกับสามีแต่คนแรกที่ควรจะตบก่อนคือสามีเรานะคะอ
ถูกต้องนะคะตบมือืข้างเดียวไม่ดังอืมอันนี้
ม ไม่ดัง ตีให้แตกก่อนเลยจ้ะคือสามีเรา <laughs> ตีให้เนื้อแตก
โอ้เพราะฉะนั้น
แต่โชคดีสามีเราไม่เป็น
เคาะไม้ น่ารัก
อืม
นะคะข้อที่สาม ผู้ชายหรือสามีเนี่ยไม่มีความเป็นผู้นำยังไงผู้หญิงซะก็ต้องการความเป็นผู้นำของสามีเพื่อที่จะมานำพาครอบครัวเราไปให้ตลอดรอดฝั่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความภาคภูมิใจเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสามีแบบ
โอ้ยไม่เอา ค่ะ อืม
อืมอะไรก็ได้อืมอยากทำอะไรก็ทำอืมไปสิอ๋อไม่รู้ก็ยังไม่รู้จะทำงานอะไรดีหรืออะไรเงี้ย
โอ้
เสียศูนย์เหมือนกันนะผู้หญิงอ่ะ
เธอเธอเธอไปคุยกับเจ้านายให้หน่อยสิเพราะวันนี้ฉันไปทะเลาะกับเจ้านายมาอะไรอย่างเงี้ยไปเคลียร์กับเจ้านายให้หน่อย
มันจะได้ยังไงล่ะ
อ้าวก็ไปทำเละมาให้ฉันเคลียร์ตลอด
เฮ้ยแต่แต่แต่ซึ่งผู้หญิงก็อยากให้สามีดูแลเราด้วยไม่ใช่เป็นผู้นำตัวเองอย่างเดียวก็ต้องดูแลเราได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมว่าเราก็ต้องมีความเป็นผู้นำ
จ้ะ อืม จ้ะ
ข้อต่อไปเอาอันนี้สำคัญมากติดเหล้าติดพนัน
วาย
ไม่ได้
บางๆตึงๆพอได้นะแอลกอฮอล์เนี่ย
เพื่อนๆปาร์ตี้บ้างครั้งคราวได้แต่ไม่ใช่ติดเหล้าทุกวันทุกเย็นต้องกินเหล้าหรือว่าทุกเย็นต้องไป
สั่นปับปับปับเออต้องม้ามือช้างม้าวัวควายไพ่
เล่นการพนัน เห็นล้มละลายมานักต่อนักแล้ว
ไฮโลโนนะจ๊ะ
โนนะจ๊ะโนนะจ๊ะอันนี้สภาพสุขภาพจิตก็เสียสุขภาพเงินก็ไม่มี
อืม ไม่มีละ
นะคะและข้อสุดท้ายค่ะเห็นแก่ตัว
อันนี้ทั้งหญิงและชายเลยนะสองฝั่งอย่าเห็นแก่ตัว
เออสองฝั่งใช่ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันเป็นเขาเรียกอะไรนะทองแผ่นเดียวกันแล้ว
อืม
ต้องดูแลไปซื้อของก็ช่วยกันถือช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ถ้อยทีถ้อยอาศัย
ใช่นะคะต้องขอขอบคุณที่มาจากกระปุก
อืม
ดอท คอม ค่ะ
จ้ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีชีวิตคู่ก็ต้องพยายามหา จุดกลางให้ได้พยายามปรับตัวเข้าหาซึ่งกันและกันอย่างน้อยเรามีพื้นฐานของความรักเป็นที่ตั้งเพราะฉะนั้นจะสำคัญที่สุด
อืม แล้วก็ไอ้คำว่ายอมหักไม่ยอมงอเนี่ยมันไม่ได้บางทีมันต้องงอบ้าง คือพอมันเริ่มตึงๆๆแล้วต้องต้องงอบ้างไม่ใช่แบบหักกันไปเลยคือยังไงเราก็คิดซะว่าเราจะต้องอยู่กันไปตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นตีกันไปก็เท่านั้น
อืม ถูกต้อง
ค่อยๆหันมาพูดจากันดีกว่า
ใช่พูดดีมากหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าจาก
นะจ๊ะ อืม
Jazz Pound แล้วก็ Dorothy Perkins นะคะแล้วก็เครื่องประดับจาก Tom Dick and Harry ค่ะ
ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำค่ะร้านบ้านก้ามปูเลียบทางด่วนรามอินทรานะคะ
หมดเวลาแล้วจริงๆนะคะ
จ้ะพบกับเราสองคนได้นะคะทุกๆวันจันทร์อังคารเวลาบ่ายสองถึงบ่ายสองครึ่งกับคัทลีศรีพรรณโชว์ค่ะรู้ดีทุกเรื่อง
คุยเฟื่องทุกอย่าง
เพียงแค่บอกเราคัทลีศรีพรรณโชว์สวัสดีค่ะ
คัทลีศรีพันโช สวัสดีค่ะ
นี่ล่าสุดไปเที่ยวบ้านคุณวิลลี่ไปเปิดลิ้นชักที่เป็นกางเกงชั้นในคุณวิลลี่คุณวิลลี่พับเป็นดอกกุหลาบเลยนะจ๊ะจะได้หยิบใช้ง่ายๆเรียบร้อยมากพับเองจะจับจีบเป็นเหมือนแบบผ้าเช็ดปากในโรงแรม
จ้า
<laughs> อันนี้ที่ฉันได้แต่งเรื่องขึ้นมา
อันนี้อันนี้คุณคุณผู้ชมแยกออกใช่ไหมคะว่าไหนเรื่องจริงไหนเรื่องเล่นคุณนึกภาพคุณวิลลี่จับจีบกางเกงในให้เป็นลายดอกกุหลาบ
กุหลาบไหวไหม
คุณวิลลี่ไม่เหมาะที่จะเป็น
มีพ่อมีมีภรรยาแล้วก็เป็นพ่อเด็กแล้วล่ะ
อืมหรือถ้าเกิดเขามีใจเอ็นเอียงอยากเป็นหญิงร่างกายเขาก็ไม่เหมาะมาเพราะดูกำยำล่ำสันนะ
กำยำโนมาก
เออแต่ว่าเขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้จริงๆพี่เอหลีโชคดี
โอ้โอ้นี่น่าปลื้มแทนพี่หลี จ้ะ